ยานอนหลับก็จะมี side effect ก็คือจะทำให้หลงลืม และต้องเพิ่มขนาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ติดยา สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกๆท่านครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำเนื้อหาเกี่ยวกับเมลาโทนินนะครับ ใน EP ที่ 7 ในชื่อเรื่องว่าเมลาโทนินสามารถแก้ปัญหานอนไม่หลับได้จริงไหม ซึ่งมีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ได้คอมเมนต์เข้ามาว่าเสียงเพลงประกอบคลิปน่ะเสียงดังทำให้ฟังเนื้อหาไม่รู้เรื่อง ซึ่งตรงจุดนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่กรุณาคอมเมนต์เข้ามา และขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขออนุญาตแก้ตัวใหม่นะครับ นอนไม่หลับส่งผลเสียอย่างไร นอนไม่หลับทำให้รู้สึกอ่อนเพลีย ไม่มีสมาธิ ประสิทธิภาพการทำงานลดลงนะครับ เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ และที่สำคัญทำให้เสี่ยงเป็นโรคเมตาบอลิกซินโดรมก็คือโรคอ้วนหรือว่าโรคเบาหวานนั่นเองนะครับ แล้วอาการนอนไม่หลับสามารถทานยานอนหลับได้ไหมคำตอบก็คือทานได้นะครับ แต่ควรอยู่ในความดูแลของแพทย์ เพราะว่ายานอนหลับเนี่ยส่งผลเสียต่อร่างกายมากกว่าที่คิดนะครับ และยานอนหลับส่งผลเสียอย่างไรคำตอบก็คือยานอนหลับก็จะมี side effect ก็คือจะทำให้หลงลืม และต้องเพิ่มขนาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ติดยา แล้วยาแก้แพ้ที่มีฤทธิ์ทำให้ง่วงดีไหมคำตอบก็คือยาแก้แพ้ที่มีฤทธิ์ทำให้ง่วงน่ะก็ทำให้หลับเช่นเดียวกัน แต่อย่าลืมนะครับว่ายาแก้แพ้ที่มีฤทธิ์ทำให้ง่วง และยานอนหลับก็จะส่งผลต่อการหลงลืมเช่นเดียวกัน และที่สำคัญยาทั้งสองกลุ่มนี้ ก็จะส่งผลในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการนอนหลับ สังเกตง่ายๆ เวลารับประทานยา2กลุ่มนี้ ตื่นมาตอนเช้าก็ยังรู้สึกอ่อนเพลียอยู่ ซึ่งผิดกับเมลาโทนิน ซึ่งมีฤทธิ์ทำให้หลับเช่นเดียวกัน แต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการนอนหลับ ตื่นขึ้นมาจึงรู้สึกไม่เพลีย แล้วเมลาโทนินคืออะไร เมลาโทนินก็คือฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ร่างกายสร้างขึ้นมา เพื่อทำให้เข้าสู่การนอนหลับนั่นเองนะครับ โดยร่างกายจะสร้างเมลาโทนินมากในเวลากลางคืน แล้วก็สร้างน้อยในเวลากลางวัน แสงสว่างก็จะมีผลในการลดการสร้างเมลาโทนิน ดังนั้นคนที่ชอบเปิดไฟนอน เมลาโทนินก็จะถูกสร้างลดลงนะครับ การนอนหลับก็จะหลับแบบไม่มีคุณภาพก็จะอ่อนเพลีย แล้วก็รวมทั้งคนที่ชอบเล่นโทรศัพท์มือถือก่อนนอนด้วย เพราะแสงสีฟ้าบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือ ก็จะมีผลลดการสร้างเมลาโทนินเช่นเดียวกัน แล้วทำไมจึงต้องเป็นเมลาโทนินด้วยคำตอบก็คือเมื่ออายุมากยิ่งขึ้น การสร้างเมลาโทนินก็จะลดลง สังเกตง่ายๆ คนสูงอายุมักจะมีปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับ และเมลาโทนินก็ไม่มีผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการนอนหลับทำให้ร่างกายเข้าสู่ระยะการหลับลึก ซึ่งต่างจากยานอนหลับหรือว่ายาแก้แพ้กลุ่มทำให้ง่วง เมลาโทนินไม่มีผลทำให้หลงลืม จึงปลอดภัยสำหรับคนสูงอายุ เมลาโทนินที่มีจำหน่ายในประเทศไทยมีด้วยกันกี่รูปแบบคำตอบก็คือมี2รูปแบบก็คือรูปแบบอาหารเสริมกับรูปแบบยาสำหรับรูปแบบอาหารเสริมก็ขออนุญาตไม่แนะนำละกัน เพราะว่ายังขึ้นทะเบียนกับอย.ไทยไม่ถูกต้อง ดังนั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัย และจริงๆแล้วเนี่ยเมลาโทนินเนี่ยจะมีระยะเวลาในการออกฤทธิ์ค่อนข้างสั้น ค่าครึ่งชีวิตแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง ดังนั้นคนที่ทานรูปแบบอาหารเสริมจะต้องตื่นขึ้นมาบ่อยๆกลางดึกนะครับ และเมื่อรับประทานเพิ่มก็เสี่ยงที่จะได้รับเมลาโทนินเกินขนาดสำหรับรูปแบบยาก็จะอยู่ในรูปแบบของยาออกฤทธิ์เนิ่น จะมีระยะเวลาในการออกฤทธิ์ 6-8 ชั่วโมง ซึ่งเพียงพอต่อระยะเวลาในการนอนหลับ 1 คืน แล้วควรรับประทานเมลาโทนินอย่างไร คำตอบก็คือในรูปแบบยาออกฤทธิ์เนิ่นนะครับ ใน 1 เม็ดจะประกอบด้วยตัวยาเมลาโทนิน 2 มิลลิกรัม การรับประทานก็คือรับประทานก่อนนอน 1-2 ชั่วโมง จากการศึกษาพบว่าสามารถรับประทานต่อเนื่องได้ถึง 13 สัปดาห์นะครับ และการรับประทานเนี่ยควรรับประทานทั้งเม็ดนะครับ ห้ามหักหรือว่าบดหรือว่าละลายน้ำเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของการออกฤทธิ์เนิ่นก็จะสูญเสียไป มีข้อควรระวังไหม ผู้ป่วย SLE หรือโรคภูมิแพ้ตนเองไม่ควรรับประทาน รวมทั้งผู้ที่มีปัญหาเรื่องการดูดซึมกลูโคสกาแลคโตสผิดปกติ ก็ไม่ควรรับประทาน ไม่ควรทานเมลาโทนินร่วมกับยาอะไร คำตอบก็คือ ยาที่มีผลเพิ่มระดับเมลาโทนินในร่างกายก็คือยาต้านการซึมเศร้าฟลูโวซามีน ยาปฏิชีวนะซิโปรฟลอกซาซิน รวมทั้งสมุนไพรเซนต์จอห์นเวิร์ต ยาลดกรดไซเมติดีน ยาคุมกำเนิดที่มีเอสโตรเจนเป็นส่วนประกอบ ก็จะมีผลในเรื่องของการเพิ่มระดับเมลาโทนินในร่างกายเช่นเดียวกันสำหรับยาที่มีผลลดระดับเมลาโทนินในร่างกาย อย่างเช่นการสูบบุหรี่หรือว่าการดื่มแอลกอฮอล์ ยากันชักฟีเนตอยหรือว่าคาร์บามาซีปีน ยาต้านวัณโรคไรแฟมพิซิน สำหรับคนที่รักษาโรคนอนไม่หลับอยู่ และอยู่ในความดูแลของแพทย์ ถ้าสนใจในเรื่องของเมลาโทนิน ก็ลองปรึกษาแพทย์ที่ดูแลท่านอยู่นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเริ่มแรกนอนไม่หลับนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้อยู่ในความดูแลของแพทย์นะครับ ถ้าไม่สะดวกไปโรงพยาบาล ก็ลองไปคุยกับเภสัชกรร้านยาใกล้บ้านท่านดูนะครับ คลิปใหม่ๆจะเผยแพร่ทุกศุกร์เวลา 5 โมงเย็น เพื่อที่จะไม่พลาดในการชมคลิปใหม่ๆ ช่วยกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ